ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับวันนี้อยู่ผม MaxSliderTV นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Dark Souls 2 เช่นเคยครับ ก็ใน part นี้ครับ ผมจะมาให้ดูความแตกต่างระหว่าง part ที่แล้วกับ part นี้ครับ นี่ครับ มีแหวน อะไรเนี่ย ไหนวะ นี่ไง ใช่ปะมั้ง นี่ครับ ราคา 4,000 กว่า soul ครับ พอเราตีตายเนี่ย มันจะสามารถดูด ได้เลือดครับ จากตัวที่เราฆ่า แล้วก็พอมดนี้ทำไมเสียงมันดังจังอะแป๊บนึงนะ
Lonely times these are.
โอ้ย โทษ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 เนี่ยแล้วก็ผมก็มีดาบไฟด้วยครับ ได้มาไงก็งงๆเหมือนกันครับ ตีผ่านหนามไปเรื่อยๆมันก็ได้เฉยเลยครับ เสียงก็ปกตินี่หว่า เออช่างมันเถอะ แล้วก็กุญแจ ไอ้พ่อมดเนี่ยครับ มันจะขายกุญแจอยู่ฮะ มีคลับด้วย800ผมซื้อเจมมาด้วยครับ แล้วก็ซื้อกุญแจนี้ไปแล้วนะฮะ
Lonely times these are.
ผม วิ่งเก็บ ผมเก็บตังค์ครับ ผมเก็บตังค์ไปเรื่อยๆครับ เป็นการปั๊มครับ รู้ไหมว่าทำยังไง ผมทำให้ดูครับ อันไหนว่าลืม ไม่ใช่ดิ อันนี้แล้วก็อันนี้มั้ง <coughs> ตอนแรกผมวิ่งผ่านแบบค่าผ่านด่านไปเรื่อยๆผมก็ได้มา 4,500 ครับ แต่ตอนแรกเนี่ยผมทำอย่างนี้ครับ เนี่ยแล้วก็มาฆ่ามันครับ เนี่ยผมทำอย่างเงี้ยครับ โอ้ยเอาโอ้ผมไม่หิวครับ พอตายก็เกิดตรงบนไฟตรงนี้ครับ วิ่งมาเก็บเอาก็ได้ นี่ผมทำอย่างนี้ครับ เอาไม่ตายเฉย นี่ครับ200ฮะ ผมไม่ไปนะครับตรงนั้น ผมย้อนกลับมาตรงนี้ครับ บอนไฟอยู่ไหน นี่ไง ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันกระโดดยังไงครับ กระโดดตีครับ ผมทำอย่างนี้เรื่อยๆครับ แล้วก็มา ตรงนี้ แล้วก็รอมันขึ้นมา เดินมาล่อครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ หรือไม่ก็ทำอย่างนี้ก็ได้ครับ มา กลับไปตรงนี้ก่อน นี่ไง กลับไปข้างบนก่อนครับ แล้วก็ รู้สึกมันจะมีข้างล่างครับ มันจะมีทางลงไปอยู่ครับ ต้องฆ่าไอ้นี่ก่อนครับ ทหารก่อน <coughs> มานี่ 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 ได้ตัวละ90เลยครับเนี่ย ได้เยอะเหมือนกัน แล้วก็ ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะมี1ตัวนะตรงนี้ ตรงนี้แหละครับ แล้วก็วิ่งผ่านไปเรื่อยๆครับ วิ่งไล่ข้ามไปเรื่อยๆครับ โอ้ เราฆ่าแล้วเราก็ได้เลือดนะครับ ตัวข้างบนครับ ตรงนี้ผมเคยเจอไอ้ตัวที่มันขี่นกตัวหนึ่งครับ อัศวินขี่นกอะ เจอมันครั้งเดียวแล้วก็ไม่เจออีกเลยครับ มันจะข้าม ตอนแรกมันตีได้นะครับ มันตีได้เนี่ยตัวเนี้ย อ่ะได้แล้ว ตีครั้งเดียวครับ แล้วก็ลงไปเลย อือหือ มีลงไปข้างล่างอย่างเงี้ย วิ่งมา นี่ครับ อย่างเงี้ยครับ เอา มาละ มาละ ต้องตีก่อนครับ ทีเดียวให้ ต้องคอมโบเดียวให้ตายนะครับ มีโล่ครับ ตรงนี้จริงๆมี1ตัว แต่ว่าเมื่อกี้มันหล่นลงมา มันก็เลยมี2ตัว สอง อ๋อ อุ้ย อุ้ย ไอเทม ไลฟ์เจม เอาซะหน่อยอะ มันจะ drop พวก life gem นะพวกนี้ ได้หมวกเหรอ น่าจะหมวกเดิมมั้ง โอ้ อ๋อ แล้วก็หมวกนี้ครับ เคลเฮมเนี่ย ผมไป เจอในถ้ำ ถ้ำตรงไหนไม่รู้ครับ ผมไปถึงมาแล้วก็ ไปเจอหมวกเนี้ย เอ้ย ไปเจอคน มันเป็นเหมือนเราครับ เป็น แบบยังไงอะ มาสอบหาข้อมูลอะไรก็ไม่รู้ครับ ทำแมป ทำแผนที่ครับ ผมไปเจอมาแล้วผมก็ไปฆ่ามันครับ ฆ่ามันแล้วก็ได้บวกมาฮะ ตรงนี้ข้างในครับ มันจะมีโคตรหลายตัวเลยฮะ แล้วข้างล่างก็จะมีกล่องเก็บของอยู่ ผมวิ่งลงไปก็เก็บของแล้วก็ตายครับ ก็ได้ของมา ตัวนี้ก็มีเต่าครับ ง่ายๆครับ วิ่งไปครับ แล้วก็ถอยหลัง ไม่ครับ ไม่ได้ มาแล้ว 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 อ๋อ ถังไม่ระเบิดอะ ถังไม่ระเบิดอะ มีวิธีอยู่ครับ มันต้อง ให้พวกข้างบนอะปาโดนถังครับ โอ้จะตายเอาเนี่ย ไม่เป็นไร วิ่งไปหาแล้วกัน นั่นไงฮะ โอ้โห มันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ วิ่งเข้ามาแล้วให้มันปาตัวถังแล้วถังจะระเบิด เสร็จปุ๊บเราก็จะมาฆ่ามันแบบง่ายๆครับ แต่มันยากฮะ ผมก็ยังไม่รู้จะไปต่อยังไงเนี่ย พูดจริง จะไปต่อไงดีผมยังไม่รู้เลยอะ ผมก็เจอทางมาหลายหลายทางเหมือนกันนะ แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนดีครับ มันไม่ตามครับ เสียงโคตรหลอนเลยฮะ เวลเวลเวล ลงมาเก็บโซ่คืนก่อน เฮ้ยเฮ้ยกลับกลับ อ้าว อ้าว วิ่งไปหาเต่านี่ตายแน่นอนนะครับ ลองใช้มีดบินดูดิ อุ๊ยชิบ ไม่โดนฮะ อุ๊ยชิบ ชึบ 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 ผมปาใส่เต่าดีกว่า มานี่ เต่า จึกเอื้อ มาแล้ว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  อุ๊ยชิบ โอ้โหเกือบตาย เดี๋ยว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  อุ้ย เดี๋ยวก็มันจะตีพื้น ผมยังไม่เจอบอสเลยครับ ผมว่าผมวิ่งไป ไม่สนใจเลยดีกว่า ผมวิ่งไปเลยดีกว่า วิ่งไปดีกว่าครับ แล้วก็ผมก็ไปอัพเอาโซเนี่ย ไปอัพ เวลมาด้วยนะครับ ตอนนี้เวล20แล้วครับ ตัวผมเนี่ย อุ้ยอุ้ยโอ้มันตีเร็วด้วยพวกนี้ ไม่นะ ไม่นะ ไปละ ตรงนี้ก็มีครับ ข้างบนก็มีของนะตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้ผมว่าสู้ดีกว่า โอ้โหไหวปะเนี่ย เฮ้ยมันไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนอ๋อนี่มีหมอก อ้าว อึ๊บ อ้า อ้า เฮ้ยเฮ้ยมีหมอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่างน้อยเราก็เปิดหมอกแล้ว มันเปิดหมอกช้าเลยฮะ ในหมอกมีอะไรครับอยากรู้ อ๋อ ประตูมันเปิดไม่ออกอะครับ อยากเปิดมากฮะ เนี่ยล็อกอีกแล้ว หมุนไปข้างล่างก็ตาย มีกบหน้าโง่อยู่ด้วยครับ เฮ้ย เปิดจากด้านนี้ไม่ได้ ข้ามไปไงเนี่ย ผมไม่รู้อ่ะ ตรงนี้นี่ เยอะเลยครับ ตัวธนูก็มีฮะ ประมาทไม่ได้ กันเทรดถุงมือหรือเปล่า ของเรายังดีกว่าอยู่ดีอะเฮ้ย มายังไงเนี่ย เกือบไปแล้ว <coughs> เกือบไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้โถ พอดีสเต็ปมันได้ฮะ มันคว้างมันรำคาญอะ เดี๋ยวมานะ หล่นไปซะ เนี่ยมันมีเกาะเนี่ยครับ ต้องรีบฟันตอนมันเผลอ ไม่ดิตอนมัน ตีเราหรือไม่ก็มันยังไม่ได้ตีครับ มันมีเกาะมันสะท้อนกลับมาแล้วมันก็จะ ตีเรา นะครับ จริงๆตรงนี้ครับ ตรงด้านซ้ายเนี่ยครับ ตรงนี้ครับมันจะมี คนนั่งอยู่ฮะ แต่พอดีผมไปล่อไอ้ อะไรอะไอ้เต่ามาครับแล้วมันก็ฆ่าทิ้งเลย มันก็ฆ่าเรียบร้อยครับ ฆ่าคนตรงนี้เรียบร้อย แล้วก็ได้อะไรมันไม่รู้อะอ้าว ปุ๊บ โอ้ โอ้โห อ้าว นึกว่าตายซะแล้ว ไอ้เต่าตายก็ชิวๆแล้วครับ ก็บวกทีละตัวได้แล้วฮะ มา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  ปึ๊บ เออ เออ <coughs> เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้โหไม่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 ดิเออ โอ้ ประตูข้างบนมันเปิดยังไงเนี่ย ผมไม่รู้ไปไหนต่อแล้วครับ ไอ้กุญแจที่ซื้อมาจากพ่อค้าเนี่ยมันเอาไว้เปิด ประตูของ อะไรอะ ใน มาจูล่าเนี่ยมันจะมีที่ที่หนึ่งที่ รู้สึกว่าจะเป็น คนช่างตีเหล็กมั้งฮะ แล้วมันก็เข้าร้านไม่ได้ครับทำกุญแจหาย เราก็มาซื้อกุญแจไก่นี่ แล้วก็เปิดประตูร้านให้มันเข้าไปข้างในครับ Human Effigy โอ้ใส่เพื่ออะไร กันบล็อกเหรอ ไม่ เมื่อกี้ กันการโนอินเวดนะครับ เสีย Human Effigy ไปเลยอันหนึ่ง ต้องคืนสู่ร่างคน Human Restore เลือดเต็มครับ นี่หน้าตาผ่องใส มา พร้อมจะลุยกับทุกสิ่ง อย่าลงไปข้างล่างอ่ะ อ๋อ นี่มีหนึ่งตัวครับ ปึ๊บ สองตัว อุ้ย อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย ทำไมมีไฟ ลงไปตายแน่นอน เราเป็นคนแล้วครับ เลือดเต็มหลอดเลย เออโอ้โห เกือบ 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 โอเค โอเค ปึ๊บ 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 เฮ้ย เฮ้ย อือหือ เฮ้ย ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน เราฆ่ามันได้เราก็ได้เลือดครับ ตอนแรกตัวนี้นี่ผมไม่ได้หวังอะไรเลยฮะหวังมาเก็บของเฉยๆมา เข้ามาดิ เฮ้ย ตื่นกันหมดเลยเหรอ ขึ้นมาขึ้นมา เออ เออ มันไม่สนใจเลย ตรงนี้เป็นยังไงยังไม่เคยเข้าเลยครับ ตรงเนี้ย โอ้มีของ เอ้า แค่เนี้ยนะ เอาดาบใครปิวลงมา เมื่อกี้เนี่ยหมวกอะไรมาครับ โอ้โห เป๊ะ อย่างนี้มันมีตัวพ่นไฟอยู่ด้วยครับ ไม่เข้าไปดีกว่าครับ เข้าไปน่าจะตาย ตรงนี้มีของด้วย Life Gem เฮ้ย ตรงนี้มันด้านล่างนี่หว่าครับ ด้านล่างของตรง ไฟเผาเมื่อกี้ครับ ตรงนี้มีของอ่ะ เก็บไงอ่ะ ต้องขึ้นได้แน่นอนตรงเนี้ย เชื่อผมดิ ผมเรียนมา มันขึ้นไม่ได้ครับ หรือมันได้เหรอ เราขอบไปได้ไหม ลองไต่ไม้ดูดิ เดี๋ยว โอ้โห ช่างมันครับ ตรงนี้ มีรอยเลือดด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สะดุดเอื้อตาย เนี่ย ปึ๊บ เอื้อตาย ไอ้ ก้อนหินนี่มัน น่ารำคาญ ทำลายได้ด้วย โอ้โหโว้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้มันเป็นกับดัก It's a trap It's a trap โอ้ อ๋อ ไอหินสองตัวแน่เลย ใช่ไหมใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ เออ ช่างมันเถอะ ไปดีกว่า อยู่นานเริ่มหลอนๆแล้วครับตอนนี้ อ้าวยืนกดเล่นเฉย เสียฟรีอันหนึ่งอีกแล้วครับ อ๋อตรงนี้มีทางลงด้วยเหรอ เครียดเลย จะไปเก็บของตรงนั้นยังไงอะ ตรงนี้ขึ้นยังไง เราจะทำอะไรได้ นี่ต้องทำอะไรเนี่ย เริ่มงงแล้ว เราต้องมาทำอะไรต้องไปฆ่าตัวข้างในเหรอ แมวนา เอาก็เอาวะ ลองพ่นก่อน โอ้ชุบตุ่ม